สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมี ของจำเป็นที่เพื่อนๆต้องมีนะครับก็คือ ผมสั่งซื้อตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับสำหรับเช็ดรถมานะครับเนื่องจากว่ารถยนต์ผมมีอยู่2คันนะครับแล้วก็ต้องไปล้างอัดฉีดบ่อยๆนะครับก็ ใช้เงินเยอะเหมือนกันก็เลย ปัจจุบันใช้บริการของ ตู้หยอดเหรียญล้างรถนะครับก็เลยต้องมีอุปกรณ์เอาไปเช็ดน้ำนะครับ ผมก็ล้างแบบง่ายๆแหละนะครับล้างน้ำแล้วก็ใช้โฟมฉีด แล้วก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ใช้ผ้า เช็ดนะครับก็จะเป็นผ้าธรรมดาก่อนแล้วก็ตามด้วยผ้าตัวนี้นะครับซึ่งก็ไปดูรีวิวแล้วนะครับเป็นผ้าที่ซับน้ำได้ดีลักษณะผิวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขนยาวๆหน่อยนะครับคล้ายๆกับผ้าขนหนูแหละแต่อันนี้จะซับน้ำดีกว่าผ้าขนหนูนะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคุณภาพกันเลยอันนี้จะเป็นขนาด40 คูณ 60นะครับ40 คูณ 60แบบนี้นะครับผืนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ เนื่องจากว่า เดี๋ยวผมจะลองบนกระจกเลยนะครับมันเป็นสีดำจะได้เห็นชัดๆนิดนึงนะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่าแทนนะครับ ดูซิว่ามันจะ ซับน้ำได้ดีขนาดไหน นะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ ปึ๊บเขาบอกว่าลูบทีเดียว โอ้เป็นไงครับแจ๋วเลยครับ นี่ครับ มันซับน้ำดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ดูหยดน้ำนะครับ นี่ครับ ลูบปื๊ด เดียวนะครับ หมดเลยครับนี่ครับ นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวลอง เนี่ยลูดปื๊ดเป็นไงครับ ปื๊ดหมดเลยนะครับ นี่ ปื๊ดหมดเลย ผมจะ ใช้พื้นสีดำๆเพราะว่า อย่างกระจกเนี่ย เวลามองผ่านกล้องเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองตัวผิวของ ตัวรถดูบ้างนะฮะอาจจะไม่เห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับ ดูนะครับ สมมุติว่ามัน เปียกน้ำหลังจากที่เราล้างรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองเช็ดดูนะครับ ลูบปื๊ด เนี่ยครับลูบปื๊ดรอบสองรอบนี้ แห้งเลยนะครับ ไม่เป็นรอยคราบเหมือนผ้าปกติที่เราใช้ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์อย่างดีนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแค่ราคา 66 บาท รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ สนใจอยากเอาไปใช้ก็กดลิงก์สั่งซื้อใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะมีลิงก์สั่งซื้อไปที่ Shopee นะครับ ก็เพื่อนๆเผื่อจะเอาไปใช้งานนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบนี้นะครับจำเป็นนะครับ เพื่อนๆมีรถยนต์นะครับ เราต้องล้างรถเป็นประจำอยู่แล้ว ถ้าไม่เข้าคาร์แคร์เราก็ต้องล้างเองนะครับ และปัจจุบันเป็นที่นิยมที่เราจะใช้ร้าน หยอดเหรียญนะครับล้างรถยนต์นะครับ ด้วยตัวเองเรานะครับ เราก็ต้องมีผ้าแบบนี้เพื่อที่จะเช็ด มันจะมีผืนใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าผมอยากทดลองมาว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็เลยสั่งมาผืนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอาจจะสั่ง อีกผืนหนึ่งนะครับ เอาไว้ ใช้กับรถอีกคันหนึ่งหรือจะเป็น ใช้ร่วมกันนะครับสองผืน นะครับ ถือว่าซับน้ำได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เยี่ยม โอเคเลยนะครับ